ยรติอักษรคือคนป่า ใครเยาะกวีไซแน่แท้คนดง ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระราชปริยัติวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมยุทธ ผู้เป็นประธานในพิธีภาคเช้า ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้อำนวยการทุกส่วนงาน ตลอดถึง ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และที่ดีใจยิ่งไปกว่านี้ก็คือ ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ทุกท่านเข้ามาในมหาวิทยาลัยนั้น อาจจะได้ยิน สุภาษิตคติพจน์ปรัชญา แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่าน ได้เห็นเป็นจุดสำคัญ รองรับ ดังกล่าวที่กล่าวมานี้ก็คือ เข้ามมร.เห็นอาคารเห็นต้นไม้ ยังไม่ใช่มมร.ดังคำขาน เข้ามมร.มีธรรมมีวิชาการ มาตรฐานความรู้คู่ความดี รองรับทุกอย่างที่กล่าวมา ก็ขอแสดงความดีใจ กับทุกท่านที่สำเร็จการศึกษา ซ้ำก็ไปอีก congratulate congratulation everyone everybody ตัวไหนถูกก็ใช้เลยตัวนี้ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า <laughs> พระเดชพระคุณว่าไปแล้ว ท่านรองอธิการก็ว่าไปแล้ว ตรงนี้ กับผมยังมีความฝัน ต่อไปอีก ได้ข่าวว่า ปัจจุบันนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าได้มาศึกษาเล่าเรียน จะได้เรียนก็ตามจะไม่ได้เรียนก็ตาม แต่มีข้อบังคับอยู่ข้อหนึ่งก็ แต่มีข้อบังคับ เนี่ยพูดจนไฟดับ <laughs> แบตหมด มีข้อบังคับอยู่ว่า พระสงฆ์จะบวชใหม่บวชเก่าถ้าครบเกณฑ์ทหารก็ต้องบังคับให้ไปคัดเลือกรับการคัดเลือกทหาร ต่อไปนี้มมร.ก็น่าจะมีข้อคิดอีกแบบหนึ่งว่า เมื่อ มีคำสั่งให้ไปรับคัดเลือกทหาร ผู้ที่บวชเข้ามา ก็มีคำสั่งให้ไปรับเลือกตั้งเช่นเดียวกัน ให้มีสิทธิ์ได้รับเลือกตั้งด้วยเช่นเดียวกันในอนาคตนี่ครับ เพราะว่าผมอยากจะเห็น อนาคตนี้มมรนี้ น่าจะมีชื่อใหม่ได้แล้วอีกไม่นานนี่ครับมมรนี่น่าจะเปลี่ยนใหม่ไม่ได้แล้วครับมหาวิทยาลัยสาเกตนครครับ น่าจะเป็นไปได้นะครับ ในอนาคตต่อไปนี้สาเกตนครนี้เป็นข้อที่ผมอยากจะเห็นเหลือเกิน ครับ ในส่วนที่สาเกตนครนี้ผมก็เลย ยกมาถวายท่านรองอธิการและคณาจารย์ครับ University แห่งอาณาแห่งสาเกตนคร The Best การศึกษาและศาสนาเริ่มใหม่นะครับ University แห่งนครสาเกต The Best การศึกษาและศาสนา Professor มีท้วงทั้งนครา Coming soon ก็จะมาอีกไม่นานครับ นี่น่าจะใกล้เข้ามาแล้วครับมมร.ต่อไปก็จะไปกลายเป็นสาเกตมหาวิทยาลัยสาเกตนครครับ การศึกษานั้น ทุกท่านรองรับนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็บอกว่า education is grow การศึกษาคือความเจริญงอกงามพระพุทธเจ้าก็ยังบอกเลยสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีก็คือผู้เจริญนั่นแหละเนี่ยยืนยันเลย ล้นเกล้ารัชกาลที่5เขียน ให้กำลังใจลูกชาย เขียนให้กำลังใจลูกชายตอนส่งลูกชายไปเรียนหนังสือ ท่านได้อ่าน ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างห่อนแก้รือไหว หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ได้อ่านข้อความนี้ ถูกใจเหลือเกิน ซึ้งเข้าไปในหัวใจ นำมาผลิตผลเป็นภาษาประกิต Born men are we all and one Brown black by the sun culture Knowledge can be one alike Only the heart differ from man to man ความหมายเดียวกัน ก็คือ ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอาการ32ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ก็อยู่ตามภูมิภาคพื้นที่อาหารการอยู่การกินข้าวปลาอาหาร ใหญ่ย่อม เนี่ย แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรม อะไรอีกแหละที่ว่าเนี่ย ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแปลกบ้างความรู้อาจเรียนทันกันหมดยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้หรือไหว หรือ brown black by the sun culture เนี่ย สีผิว ผิวพรรณ อะไรต่างๆอยู่ใน บนโลกนี่แหละใต้พื้นพระอาทิตย์นี่แหละ by the sun culture ก็จะต่างกันโดยวัฒนธรรมโดยความเป็นอยู่ ต่อมาก็ความรู้อาจเรียนทันกันหมดนี่ต่อไปนี่ ถ้ามมร.ยกขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยสาเกตรวมทั้งเมืองร้อยเอ็ดก็เป็นมหาวิทยาลัยสาเกตด้วยเช่นเดียวกัน นะถึงขนาดนั้น พอต่อมาก็ เมื่อเรียนทันกันหมดแล้วหลักสูตรต่างๆก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นทั้งด็อกเตอร์เป็นทั้ง super doctor เข้าไปอีกต่างหากท่านรองอธิการปัจจุบันนี้ดำเนินการได้เลยยังมีอนาคตอีกยาวไกลพวกผมมันอนาคตยาวไกลไกลความเจริญไปแล้วพวกผมนี่ครับ <laughs> แล้วก็นอกจากนั้น ก็เห็นทุกท่านนั่นแหละพ่อแม่ก็หวังพึ่งพวกเจ้า พวกท่านนั่นแหละครูบานั่นเราก็ หวังพึ่งฝีมือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็มองเห็นว่าลูกศิษย์นั้น เป็นสมบัติที่ท่านผลิตออกมา ครูอาจารย์ผู้บริหารชำนาญรู้ สู้ทุกอย่างสร้างศิษย์ดีให้มีหวัง หากปีนี้ปีต่อไปไร้กำลัง ขอเพียงหวังนั่งมองศิษย์สำเร็จงาน หัวอกครูบาอาจารย์อยากเห็นลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จ อันนี้คือ หัวอกของครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ท่านเข้ามาแล้วท่านเห็นแน่นอนก็คือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ได้เข้ามาเห็นอาคารเห็นต้นไม้ ยังมิใช่มมร.ดังคำขานมมร.มีธรรมมีวิชาการ มาตรฐานความรู้คู่ความดีครับ ขอให้กำลังใจกับทุกท่านขอแสดงความยินดีกับทุกท่านท่านรองอธิการบดีผู้บริหารทุกท่านตลอดถึงผู้ประสบผลสำเร็จ รับปริญญาตรีและรับปริญญาโทในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ ผู้ให้ ความเมตตาท่านรองอธิการบดีที่ให้โอกาสขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีและผู้ฟังทุกท่านและผู้ประสบผลสำเร็จทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณครับ
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ